สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Yeah, mate, soon she gets herself organised.
สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้แม่ภาสิเฮ็ดกับข้าวพิเศษค่ะ วันนี้เป็นยำเอ็นแก้วค่ะ ยำเอ็นแก้วบ่เคยกินจักเทื่อ ปกติอันเอ็นแก้วนี่เพิ่นสิเฮ็ดตุ๋นไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นก็จะมีเอ็นแก้วใส่ด้วยเป็น เหนียวเหนียวหนึบหนึบ ตุ๋นไว้ข้ามคืนเลยค่ะ ตุ๋นใส่หม้อตุ๋น ใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมง จนจนเอ็นแก้วนุ่มค่ะ นุ่มเหนียวหนึบหนึบวันนี้จะมายำกินค่ะ นี่คือเอ็นแก้วค่ะ เอ็นแก้วตุ๋น ตุ๋นไว้จนนิ่ม เอ็นแก้วนี่จะแข็งมากๆค่ะ จะกินไม่ได้เลยถ้าไม่ ถ้าต้มไม่ได้ที่ นี่คือตุ๋นไว้ใช้หม้อใส่หม้อตุ๋นไว้ ทั้งคืนเลยค่ะ จนนุ่มค่ะ นุ่มเหนียวหนึบ อร่อยมากเลยค่ะ แม่ภาจะทำยำรสเด็ดกินค่ะวันนี้ เอ็นแก้วเป็นลักษณะนี้จ้ะ เหนียวหนึบ กินกับก๋วยเตี๋ยวก็ให้น้อยหน่อยก็แซ่บแห้งจ้ะ ก็เอามันต้มกินเอง กินหลายคักบะนี่ จนอิ่มไปหลายเดือนเลย ต้มตัวหนึ่งนี่สิได้อิ่มไปพุ่นละ ครึ่งปี <laughs> ซื้อมาสองแพ็คจ้ะ แบ่งไว้เขาช่องฟรีซไว้ไว้ถ้าเฮ็ดแนวอื่นนำ แล้วก็ เหลือไว้ครึ่งนึงกะสิยำมื้อนี้มื้ออื่นอาจสิใส่ก๋วยเตี๋ยว แซ่บจะใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวนี่แซ่บเอาเท่านี้ค่ะ เท่านี้ ผงนัว นิดหน่อยรสดีนิดนึง เอาให้เปรี้ยวๆเลยค่ะวันนี้ชอบ อยากความเปรี้ยว แม่มาจะทำแบบ น้ำปลาร้าด้วยค่ะความนัว นิดนึง ทุกอย่างลงไป ก็จะใส่ลงไปข้างหน่อย หอมน้ำลายไหล กินจ้ะมีน้ำบ่เนาะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ไปจังหน่อย อู้แซ่บแซ่บ โอ้รสชาตินัวคักจ้ะ ถูกใจจังเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนจ้า นี่แม่พามากินยำเอ็นแก้วค่ะ ยำเอ็นแก้ว แซ่บๆนัวคักจ้ะ เห็นน้ำมัน น้ำจิ้มนัวๆ แซ่บหลายเด้อพี่น้อง อืม มาเด้อจ้า กินน้ำกันแซ่บๆเด้อ ผักอันนี้กินทั้งสดกินทั้งกินทั้งสดกินทั้งลวกเลยจ้ะ อืม แซ่บ อืม กินผู้เดียวค่ะ คนอื่นมันกินหมดแล้ว มันนี่เฮ็ดเมนูไผเมนูมัน ลูกสาวมันต้มสุกี้กิน อืม เหนียวเหนียวนุ่มๆอร่อย อืม ฝนตกเมื่อมือสองมือจ้ะ หนาวกว่าหนาว อากาศมื้อแลงนี่ลงหนึ่งองศาจ้ะ อืม แล้ว เหนียวเหนียวหนุ่มหนุ่ม เมนูพิเศษค่ะ ได้ฟีลเหมือนกิน ปลาหมึกไข่ค่ะ หนึบๆเหมือนปลาหมึกไข่ เหมือนไข่ปลาหมึกเหมือนปลาหมึกไข่ <laughs> เราจับไปหนาซับมาหลัง เป็นปกติของแม่ป้าค่ะ ผักอันนี้ลวกแซ่บก็กินสดจ้ะ ลวกแซ่บ กินสดมันสิได้กินหินๆคือผักกาดหิน ว้ายเผ็ดแล้วเด้อบัด อืม เผ็ดสะใจค่ะ อืม นานๆจะกินทีค่ะ เมนูเอ็นเอ็นแก้วเนี่ยนานๆจะกินทีเพราะว่า บ่มีใครกินน้ำ กินผู้เดียวมันแซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่ม่วน <laughs> อันนี้ได้มาใหม่ค่ะ ของฟรี ไปเข้าร้านขายยา ก็เลยซื้อเครื่องสำอาง เขาเลยบอกว่า ถ้าคุณซื้ออีกหนึ่งชิ้นอะไรก็ได้ คุณจะได้ของแถม ในกล่องคุณเลือกเอาเลย แม่ภาก็เลยเอามากนามากอันนึง มากนาอีกห่อนึงอ่าได้ของฟรีก็ให้เลือกเอา มีกระเป๋ามีครีมมี หลายอย่างค่ะแม่ภาก็เลยว่าเออบ่เคยมีอันนี้ เอาไว้ใส่กันนะ จักสิใส่จักบ่ดอก <laughs> ของฟรีเอาซะล่ะ หรืออาจจะเห็นใส่ครั้งแรกครั้งเดียวครั้งสุดท้ายก็ได้ <laughs> อืม ครับ ลุยฐานใหญ่เดียวแล้วจ้ะ อืม โอ้ย เผ็ดพี่น้องเอ้ย อืมนัวค่ะ เห็ดยำเหยาะ เหยาะน้ำปลาร้าไปนิดนึงแซ่บ มันได้ความนัวค่ะ ได้ความนัว ที่ยำธรรมดาจะไม่มี คือรสชาติปลาแดก แม่ภาชอบมะนาวในส้มตำชอบมะนาวใน ยำ มันได้รสชาติค่ะ อืม ตื่น <laughs> ตื่นเลยค่ะ เอ็นแก้วตุ๋นนุ่มๆ ความรู้สึก เหมือนไข่ปลาหมึกค่ะ ไข่ปลาหมึกมันกับบ่มีรสชาติคือกันพี่น้อง แต่ถ้ามาปรุงรสจัดๆมันก็แซ่บแซ่บคือกันจ้ะ เอ็นแก้วนี่ก็เหมือนกัน มันก็บ่ค่อยมีรสชาติแต่ว่ามันได้ความหนึบความเหนียวเอามาปรุงรสจัดๆมันก็แซ่บจ้ะ <laughs> แบบรสชาติแซ่บ เพื่อนคนเวียดนาม ปกติมีเพื่อน ที่ทำงานเนี่ยค่ะ ที่ว่าสนิท น้องเจ้าของร้านก็เก็บผัก เก็บผักมาให้ เพื่อนผู้หญิงอีกคนที่ทำงานด้วยกันก็เอาเอาปลามาให้ ปลาทะเล หลานชายก็ไปหาปลาไปหาปลาออกทะเลไปหาปลาค่ะ เขาชอบหาปลาอะไรนั้นขับรถไปประมาณสามสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงกว่าๆก็ถึง ถึงทะเลค่ะจากแคนเบรา ก็เขาออกเรือไปหาปลาได้มาทีละเป็นร้อยตัวคิดดู แล้วหายังไง เขาหาปลาเขามีพรสวรรค์ทางนั้นเนาะมันมามีพรสวรรค์ทางหาปลา หาได้เยอะค้นหมานค่ะว่าไงค้นหมาน เขาหมานทั้งนั้นเนาะ ส่วนมากหมู่เวียดนามนี่สิมักมักหาปลามักตกเบ็ด จัง ครอบครัวของบอดนี่ค่ะ น้องชายเพิ่น พี่เขยเพิ่น มักไปตกเบ็ดมักมักไปอัน คันว่า วันหยุด ได้ไปเที่ยวจั่งซี้ก็สิเลือกหม้องที่ได้ไปอันหาตกเบ็ดจั่งสิไป ก็เลย กลายเป็นว่าไปแต่ทะเลไปแต่อันอ่างเก็บน้ำไปแต่หม้องใดที่มีน้ำได้ตกเบ็ด <laughs> มันเป็นความชอบของเขาเนาะ ตกเบ็ดนั่น อุปกรณ์เบ็ดน่ะแพงปานใดก็ซื้อ กับข้าวกับน้ำ ผักกับปลูกเอา หาปลามากิน ประหยัด คนเวียดนามนี่กับกับคนจีน พอๆกัน หาเงินเก่ง หัวบริหาร ประหยัด เขายังรวยเนาะ เลิกงานยามใดแม่ภา ฉันที่ไปช้อปปิ้ง โอ้เธอรวยแท้พุ่นนะ รวยยังได้เงินฉันอยู่อยู่ในห้างเต็มอยู่ เงินฉันไปนั่นเบิดแล้วล่ะว่า จังแม่ภา อันใดก็ได้ซื้อ เขาอั่น ปลูกผัก หากิน ตกเบ็ด งานผ้าน่ะเฮ็ดงาน หาเงินไปซื้อกิน คนละอย่างเนาะ หากินบ่มา เฮ็ดงานไปซื้อกินเอา แครอทกรอบคัก ผักสดเนี่ย เราก็สิกิน กินแล้วมันได้กิน หินหินคือผักกาดหินไหมพาบ่มัก แม่ภาบ่มักผักกาดหิน แต่ลวกแล้วแซ่บจ้ะลวกแซ่บแซ่บ มื้อใหม่สิลวกกินกับปลาแดก <laughs> มีปลาแดกสับอยู่ซื้อมาแต่ซิดนีย์ ซื้อมาสาม สามปุก เหลืออยู่ปุกครึ่ง <laughs> ปลาแดกหมดพุ่นล่ะสิไปซิดนีย์อีก <laughs> มักตลาดซิดนีย์ค่ะตลาดเอเชีย อืม แซ่บหลาย อือฮึ กินมะนาวซื่น ซื่นก้องร่อง กินมะนาวซื่น อืม ริมคักแล้วค่ะ ใส่กล่องไว้ยังน้อยยังกินไหม อิ่มแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปทุกคนไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณที่มากดไลค์ที่กดติดตามให้นะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ